ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม
KaBuTo
และตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงวิเคราะห์สรุปดุเดือด ก็จะมาทำการวิเคราะห์สรุปมังงะกันอย่างดุเดือดนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์สรุปมังงะเรื่อง Doctor Stone ตอนที่ หกสิบเอ็ด กันเนาะ และถ้าหากใครกำลังมองหาตัวช่วยในการเลิกบุหรี่ ซึ่งสินค้าชนิดนี้ปลอดภัยต่อสุขภาพ และไม่มีกลิ่นติดตัวแน่นอน ซึ่งท่านสามารถเปลี่ยนสู่สิ่งที่ดีกว่าได้แล้ววันนี้ โดยคลิกไปที่ลิงก์ใต้คลิป หรือคลิกไปที่ SiamKS ดอท คอม ก็เรียกได้ว่าในตอนนี้เป็นตอนที่ต่อจากในอนิเมะภาคแรกเลยก็ว่าได้ แบบจบภาคแรกปุ๊บตอนนี้ต่อปั๊บอะไรทำนองนั้น แล้วก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่ามังงะเรื่อง Doctor Stone นี้เนี่ยเป็นมังงะที่ไม่ใช่แนวของผมนะครับ เพราะว่าเวลาผมอ่านมังงะเรื่องนี้แล้วมันเหมือนกับตัวเองนั่นน่ะโง่ยังไงก็ไม่รู้ แต่ผมจะพยายามถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมทุกท่านเข้าใจกันได้ง่ายให้มากที่สุดเท่าที่ตัวผมนั้นน่ะจะทำได้นะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดอยากให้ผมทำมังงะเรื่องนี้ต่อไป ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วยกันดูจนกว่าผมจะพอใจถึงจะกลับมาทำนะจ๊ะ งั้นก็อย่ามัวมารีรอช้าครับ ไปรับชมกันเลยดีกว่า ไป ในตอนที่ หกสิบเอ็ด ในขณะนั้นโครมกำลังนอนหลับอย่างสบายใจ เขาก็ได้ยินเสียงคนสองคนกำลังคุยกันอยู่ ซึ่งสองคนนั้นก็คือ senku กับเก็น โครมก็เลยพยายามไปแอบฟังว่าไอ้สองคนนี้เนี่ยมาคุยอะไรกัน ทางด้านของเก็นก็ได้ถาม senku ว่าองค์ประกอบอะไรที่ทำให้ทุกๆคนมารวมอยู่ที่ตัวของซึคาสะ ข้อ เอ อาหาร ข้อ บี สาวสวย หรือว่าข้อ ซี ตัวซึคาสะเอง senku ก็เลยตอบไปว่ามันก็ต้องข้อ ซี อยู่แล้ว เก็นก็ตอบว่าถูกต้องซึคาสะจังเป็นนักเรียนม.ปลายที่มีความแข็งแกร่งที่สุด ซึ่งก็หมายความว่าซึคาสะจังเป็นคนที่มีชื่อเสียงมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว หรือถ้าจะให้พูดอีกในหนึ่งก็คือ พวกเราต้องทำการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความเคลือบแคลงใจให้กับพวกจักรวรรดิซึคาสะให้สงสัยในตัวท่านผู้นำซึคาสะหรือทำให้ตัวซึคาสะจังหมดความน่าเชื่อถือในสายตาของพวกจักรวรรดิซึคาสะโดยใช้เสียงของคนที่มีความสามารถพิเศษที่มีชื่อเสียงเทียบเท่ากับซึคาสะจัง จากนั้นเก็นก็ได้ทำการดัดเสียงของตนเองให้เหมือนกับลิเลียนไวเบิร์กและก็ได้พูดว่า Hi I am ลิเลียนไวเบิร์ก พอ senku ได้ยินเสียงของเก็นที่ดัดแปลงมาเป็นลิเลียนเท่านั้นแหละครับก็ถึงกับตกกระใจเป็นอย่างมากเพราะเสียงที่เก็นดัดออกมานั้นมันเหมือนกับเสียงของลิเลียนมากเลยทีเดียวแต่ทางด้าน senku ก็ได้บอกกับเก็นว่าถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้มันก็สามารถบอกได้เลยว่ามันเป็นการโกหกเพราะยังไงยังไงมันก็เป็นเสียงของป้อจายเนอร์มันไม่ใช่แม่หญิงเมื่อเก็นได้ยินแบบนี้เก็นก็เลยได้พูดว่าถ้าเกิดนายได้ยินเสียงของลิเลียนที่มันผ่านมาจากโทรศัพท์มือถือของพวกเราที่มันเป็นเสียงที่มีคุณภาพต่ำล่ะมันจะเป็นอย่างไรพอ senku ได้ฟังสิ่งที่เก็นพูดเข้าไปเท่านั้นแหละครับก็เข้าใจได้ในทันทีเลยว่าสิ่งที่เก็นต้องการจะสื่อออกมามันหมายถึงอะไรซึ่งแผนการของเก็นนั่นก็คือการใช้แผ่นเสียงของลิเลียนที่เบคุยะพ่อของ senku ทิ้งเอาไว้ให้เป็นของดูต่างหน้าเอาไปเปิดให้กับพวกของจักรวรรดิซึคาสะฟังจากนั้นเก็นก็จะดัดเสียงเป็นลิเลียนเพื่อพูดคุยกับพวกจักรวรรดิซึคาสะกันแบบสดๆผ่านทางโทรศัพท์มือถือเท่านี้ก็จะสามารถหลอกพวกจักรวรรดิซึคาสะได้แล้วว่าโลกนี้มันยังไม่ได้ล่มสลายอเมริกากำลังจะมาช่วยเพราะการเปิดเสียงเพลงของลิเลียนผ่านทางโทรศัพท์มือถือของพวก senku ที่เป็นเสียงที่มีคุณภาพต่ำมันจะทำให้ไม่สามารถบอกได้เลยว่าลิเลียนคนที่กำลังคุยกับพวกเขาอยู่เนี่ยเป็นเสียงที่มาจากตัวจริง หรือว่าเป็นเสียงที่มาจากแผ่นเสียงหรือเป็นเสียงที่มาจากลิเลียนตัวปลอมคือการที่มันมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปกระทันหันแบบนี้และได้พูดคุยกับลิเลียนคนดังแบบสดๆผ่านทางโทรศัพท์มือถือเช่นนี้พวกของจักรวรรดิซึคาสะต้องคิดกันเอาเองว่าลิเลียนคนที่พูดอยู่กับพวกเขาผ่านทางโทรศัพท์มือถือนี้เนี่ยยังไงยังไงก็ต้องเป็นตัวจริงแน่ๆมันต้องใช่มันต้องใช่แน่ๆมันเป็นอะไรที่พูดยากมันต้องใช่แน่อารมณ์ประมาณว่าเป็นการโกหกระดับโลกเลยก็ว่าได้ส่วนทางด้านของโครมที่แอบฟังสองคนนี้อยู่กลับไม่เข้าใจแผนการอันแสนชั่วร้ายชั่วช้าเลวทรามสารเลวแผนนี้เลยสักนิดนึงเขาจึงได้ทำการเอาหัวพุ่งจนทะลุพื้นขึ้นมาหา senku กับเก็นคืออาการอย่างหลอนนะครับสำหรับโครมเอาจริงแล้วคือเดินขึ้นไปหาสองคนนี้ทางบันไดก็ได้ไงแต่นี่ล่อซะพื้นเป็นรูเลยเลยต้องมานั่งซ่อมกันเสียเวลากันไปอีกเมื่อโครมไม่เข้าใจ senku กับเก็นจึงได้ทำการช่วยกันอธิบายแผนการอันชั่วร้ายทั้งหมดให้กับโครมฟังว่าขั้นตอนที่หนึ่งต้องเอาโทรศัพท์มือถือไปให้ไทจูกับ Yuzuriha ที่ขณะนี้กำลังทำหน้าที่เป็นเหมือนกับ spy ให้กับอาณาจักรวิทยาศาสตร์ขั้นตอนที่สองเอาโทรศัพท์มือถือไปให้พวกของจักรวรรดิซึคาสะฟังขั้นตอนที่สามเปิดเพลงของลิเลียนจากแผ่นเสียงให้พวกของจักรวรรดิซึคาสะฟังผ่านทางโทรศัพท์มือถือขั้นตอนที่สี่ให้เก็นดัดเสียงเป็นลิเลียนเพื่อพูดคุยกับพวกจักรวรรดิซึคาสะแบบสดๆเพื่อหลอกคนของจักรวรรดิซึคาสะและการที่คนของจักรวรรดิซึคาสะคอยทำตามคำสั่งของซึคาสะนั่นก็เพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นต่างก็คิดว่าโลกนี้มันได้ล่มสลายไปแล้วจึงไม่รู้ว่าจะเชื่อมั่นในตัวใครดีเลยยอมเชื่อและทำตามซึคาสะแต่ถ้าเกิดแผนการทอแลครั้งนี้สำเร็จคนพวกนี้ก็จะคิดว่าโลกนี้มันยังไม่ได้ล่มสลายแถมยังมีคนที่กำลังจะมาช่วยพวกเขาอีกเหตุการณ์ทั้งหมดมันก็จะเปลี่ยนไปถ้าเกิดพวกของจักรวรรดิซึคาสะส่วนใหญ่กลายมาเป็นพวกเราโดยเชื่อคำหลอกลวงต่างๆนานาผ่านทางโทรศัพท์มือถือก็จะสามารถจัดการซึคาสะโดยที่ไม่ต้องเสียเลือดเลยแม้แต่หยดเดียวซึ่งในการที่ทำแบบนี้เมื่อเหตุการณ์ต่างๆทั้งหมดจบลงและความจริงถูกเปิดเผย senku กับเก็นต้องโดนพวกของจักรวรรดิซึคาสะเกลียดเอาแน่ๆแบบอาจจะเกลียดยันลูกบวชเลยก็เป็นได้เพราะไปหลอกพวกเขาไว้เยอะจริงอะไรจริงเรื่องปิ้งย่างพอ senku กับเก็นได้เล่าแผนการทั้งหมดให้โคมฟังไปแล้ว senku ก็ได้ทำการเก๊กหน้าหล่อแล้วก็พูดประโยคเท่ๆออกไปว่าอย่าไปบอกคนอื่นๆในหมู่บ้านเรื่องวิธีการหรือแผนการอันชั่วร้ายที่พวกเรากำลังคิดจะทำล่ะเพราะมันอาจจะทำให้ฉันกับเก็นที่มาจากโลกเก่าอาจจะถูกมองว่าเป็นพวกวายร้ายเลยก็ได้แม่เรียกได้ว่าทำหน้าตาแบบเท่เกินไม่รู้ว่าจะทำหล่อไปถึงไหนนะครับคือขนาดว่าคำพูดของ senku ว่าหล่อแล้วพอมาเจอคำพูดของโครมเข้าไปนี่คำพูดของโครมหล่อกว่าอีกโดยที่โครมนั่นน่ะพูดว่านายพูดว่าอะไรของนายนายบอกทุกๆอย่างกับฉันแล้วดังนั้นฉันจึงกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดด้วยและฉันก็ต้องช่วยพวกนายแบกรับเรื่องแบบนี้เอาไว้อยู่แล้วและพวกเราก็ยังต้องมีช่างเทคนิคในการติดตั้งโทรศัพท์มือถือเครื่องใหญ่เครื่องนั้นเอาไว้ที่ปลายทางอีกด้วยใช่ไหมล่ะดังนั้นมันก็ควรจะเป็นฉันไม่ใช่ senku ที่มาจากโลกเก่าอารมณ์แบบรักเพื่อนกันจัดเลยอ่ะไอ้พวกนี้ผมเห็นแล้วเนี่ยน้ำตาแทบจะไหลมันใสโลหิตคือซื้อเลยครับในฉากนี้หลังจากนั้นทั้งสามคนจึงได้ทำการตกลงกันว่าพวกเราทั้งสามคนจะไปลงนรกด้วยกันเพื่อแลกเปลี่ยนกับการที่พวกเราช่วยโลกนี้และช่วยผู้คนอีก เจ็ดพัน ล้านคนเอาไว้คือผมเห็นฉากนี้แล้วแบบทำไมพวกพี่ทั้งสามคนนี้เนี่ยถึงใจหล่อกันจังเลยครับคือผมได้ยอมเลยครับโค มพอเช้าวันรุ่งขึ้น senku ก็ได้จัดทีมสามคนเพื่อนำโทรศัพท์มือถือไปให้กับ spy ของอาณาจักรวิทยาศาสตร์ไทจูกับ Yuzuriha ที่ตอนนี้อยู่ที่จักรวรรดิซึคาสะณเมืองโตเกียวซึ่งทั้งสามคนนี้ก็ได้แก่โครมจะรับหน้าที่เป็น engineer ประกอบโทรศัพท์มือถือให้สามารถใช้งานได้แมกมาจะรับหน้าที่เป็นคนแบกของต่างๆไปเพราะเขามีพลังประดุจดั่งหมีควายและก็เกณฑ์จะรับหน้าที่เป็นคนคอยนำทางเนื่องจากเขาเคยเป็นอดีตสมาชิกของจักรวรรดิซึคาสะมาก่อนแต่ทว่าการเดินทางเอาโทรศัพท์มือถือไปให้ไทจูกับ Yuzuriha มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆอะไรขนาดนั้นเพราะยังมีปัญหาที่ใหญ่มากๆอยู่อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือด้วยความที่สายตาของโคฮาคุติด scope แปดเอาไว้ทำให้โคฮาคุทราบว่ายังคงมีหน่วยสอดแนมจับตาดูพวกเขาอยู่โคฮาคุเลยบอกกับพวก senku ไปว่าคนที่เป็นคนคอยสอดแนมพวกเราของจักรวรรดิซึคาสะอย่างโฮมูระยังคงคอยสอดแนมพวกเราอยู่เหมือนเดิมเพราะการที่หิมะตรงกิ่งไม้หายไปแสดงว่าเธอยังคงเฝ้าดูพวกเราอยู่จากที่ใกล้ๆเนินเขานั่นซึ่งมันก็เลยหมายความว่าถ้าเกิดโครมแมกมาและก็เกนออกเดินทางไปทางจักรวรรดิซึคาสะโฮมูระก็จะสะกดรอยตามไปจนทันอยู่ดีและในกรณีที่เลวร้ายที่สุดถ้าเกิดโฮมูระเห็นว่าสิ่งของที่ทั้งสามคนนี้ขนไปคือโทรศัพท์มือถือแล้วนำเรื่องนี้ไปบอกกับซึคาสะแผนการที่ได้วางมาทั้งหมดก็จะจบเห่ลงไปในทันทีและในระหว่างนั้นทุกๆคนต่างก็ช่วยกันออกความคิดเห็นว่าจะขนโทรศัพท์มือถือออกไปอย่างไรโดยไม่ให้โฮมูระรู้ตัว senku พระเอกของเราเนี่ยก็เลยได้บอกว่าเรื่องของโฮมูระมันไม่ใช่ปัญหาที่เตรียมการเอาไว้หมดแล้วด้วยสิ่งประดิษฐ์แห่งวิทยาศาสตร์ที่จะทำให้เกิดเรื่องน่าตกใจขึ้นเมื่อกระแสไฟฟ้าไหลผ่านน้ำก็จะเกิดการแตกตัวของไฮโดรเจนและออกซิเจนจนเป็นฟองสารชนิดนี้ถูกเรียกว่าแก๊สระเบิด detonation หลังจากพวกเราเติมแก๊สดังกล่าวเข้าไปในกระเพาะของกวางจนเป็นบอลลูนแล้วถึงมันจะสร้างความเสียหายได้ไม่มากก็จริงแต่ในตอนที่มันระเบิดออกมามันก็จะทำให้เกิดเสียงดังเอามากๆหรือก็คือพวกมันจะกลายเป็นเสียงของระเบิดนั่นเองด้วยสิ่งนี้พวกเราจะดึงความสนใจของโฮมูระให้มาทางนี้ซึ่งเป็นทางที่ตรงข้ามกับเส้นทางที่จะเดินทางไปยังจักรวรรดิซึคาสะและในจังหวะนั้นโครมแมกมาเกนที่เป็นทีมขนโทรศัพท์มือถือก็จะออกเดินทางไปที่จักรวรรดิซึคาสะเพื่อนำโทรศัพท์มือถือไปให้กับไทจูกับ Yuzuriha ก่อนที่โฮมูระจะรู้ตัวเมื่อทุกคนได้ทราบแผนการทั้งหมดจาก senku ทุกคนก็ปฏิบัติตามแผนกันแบบเป๊ะๆจนสามารถดึงความสนใจของโฮมูระด้วยเสียงระเบิดของแก๊สระเบิด detonation มาได้จนเป็นผลสำเร็จมันก็เลยกลายเป็นว่าในตอนนี้สงครามยุคหินระหว่างอาณาจักรวิทยาศาสตร์ที่นำโดย senku กับจักรวรรดิซึคาสะที่นำโดยซึคาสะได้เริ่มต้นขึ้นแล้วณบัดนี้ให้การโดยสรุปของตอนนี้ก็คือ senku กับเกนและโคมได้ร่วมมือกันวางแผนหลอกลวงจักรวรรดิซึคาสะด้วยแผ่นเสียงที่มีเสียงเพลงของลิเลียนนักร้องชื่อดังเพื่อเปลี่ยนใจพวกจักรวรรดิซึคาสะให้มาเป็นพวกของตนจะได้ไม่ต้องมีการเสียเลือดเสียเนื้อกันเกิดขึ้นแล้วก็จะได้เป็นการจัดการซึคาสะได้ในคราวเดียวแต่ถ้าว่าถ้าเกิดแผนการนี้มันสำเร็จและเหตุการณ์ต่างๆมาจบลงพวกเขาทั้งสามคนอาจจะโดนคนอื่นๆเกลียดเอาก็เป็นได้เพราะโกหกเรื่องของลิเลียนกันเอาไว้หนักมากซึ่งพวกเขาก็ยอมรับชะตากรรมที่ต้องโดนเกลียดเอาไว้แต่โดยดีจากนั้น senku ก็ได้ตั้งทีมสามคนได้แก่โครมเกนแมกมาเพื่อขนโทรศัพท์มือถือไปให้ไทจูกับ Yuzuriha ที่ตอนนี้อยู่ที่จักรวรรดิซึคาสะส่วนการเดินทางไปยังจักรวรรดิซึคาสะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะโฮมูระคอยจับตาดูพวกเขาอยู่ตลอดทางด้าน senku จึงได้วางแผนดึงความสนใจของโฮมูระให้ไปอีกทางด้วยเสียงระเบิดแก๊สระเบิด detonation ก็ต้องมารอดูกันละครับว่าในตอนต่อไป มันจะเป็นอย่างไร senku หรือซึคาสะใครกันแน่จะเป็นคนที่จะชนะในสงครามยุคหินก็ต้องมารอชมกันเนาะแล้วก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับถ้าเกิดผมวิเคราะห์อะไรตรงไหนผิดพลาดไปอะไรยังไงเพราะผมรู้สึกได้เลยว่ามังงะเรื่อง Doctor Stone เนี่ยเป็นมังงะที่อธิบายเนื้อเรื่องได้ค่อนข้างยากมากเลยทีเดียวแต่ก็ทำเต็มที่แล้วล่ะครับถ้าเกิดอยากให้ทำมังงะเรื่อง Doctor Stone ในตอนปัจจุบันก็ต้องทำยอดไลค์ของคลิปนี้ให้ถึง สองหมื่น ไลค์หรือทำยอดวิวให้พุ่งไปถึง หนึ่งแสน วิวผมจะมาทำให้ชมกันอย่างแน่นอนแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่แฟนเพจ Facebook เอาไว้ด้วยนะครับเวลาสงสัยอะไรหรืออยากพูดคุยอะไรเนี่ยมันจะตอบง่ายกว่าในคอมเมนต์เยอะเลยนอกจากนี้เผื่อช่องติดปีกบินไปจะได้สามารถหากันเจอได้ไม่ยากอีกด้วยนะและถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ให้กระจายกระจายไปทั่วทุกสารทิศด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย